สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับผมวันนี้อยู่กับผม Rivth28 นะผมเรามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่มีชื่อว่า mc-giftz หรือว่า mc-giftcraft นั่นเองครับผมเนี่ยซึ่งด้านบนผมคืออะไรวะเนี่ย นะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลา 1:15 นแล้วผมเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะลงวันเสาร์ตอนเช้าว่าผมก็คือวันนี้เนี่ยตอนเช้าๆนะฮะตอนสายๆเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you เอาไม่ใช่โอเคผมเนี่ยเซิร์ฟเวอร์นี้ก็จะเป็นแนว MineZ เวอร์ชัน 1.8 ถึง 1. เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่า 1.8 ขึ้นไปนะฮะ อันนี้ออนไลน์เปิดกล่องเลยซึ่งผมรับมาแล้ว ชิ้นส่วนเกาะลมนะแล้วก็และ quest sword เงิน500 บาทฟรีทุก1ชั่วโมงก็ผมรับมาเลยฮะ ซึ่งผมได้ยังวันเนี้ย ได้ยังอ่ะ ผมน่าจะยังไม่ได้ผมซึ่งไม่รู้ว่า มันเป็นเพราะเหตุใดผมก็ช่างมันเถอะเอาได้แหละถอยบ้า free item เปิดกล่องเลยผมเนี่ยนี่ มีชุดนี้ด้วยผมซึ่งผมมีชุดอันนี้แล้วนะฮะก็ ไม่ต้องการครับผมโอเคครับเก็บไปฮะแล้วก็มีกล่องฟรีนี่ ลองเปิดดูครับจะได้อะไรครับ ได้กระสุนบ้าบออะไรก็ไม่รู้ว่าผมเนี่ยคุณผู้ชม เนี่ย กระสุนหน้าไอเฮลเลยก็ไม่รู้นะครับ อันนี้คือถังขยะนะฮะคุณผู้ชมโอเคฮะ quest sword สามารถนำมาแลกได้ตรงนี้เลยนะครับนี่ sword quest แล้วก็ sword ต่างๆ มากมายนะคุณผู้ชมสามารถมาเลือกทำได้นะฮะซึ่งเดี๋ยวผมขอเบาเสียงผมหน่อยนึงนะเนื่องจากพ่อแม่ผมนอนหมดแล้วนะครับผมก็เลยพูดเสียงดังมากไม่ได้นะครับผมโอเคฮะขอโทษแอดมินด้วยผมที่มาถ่ายตอนดึกๆเนี่ยเพราะว่า วันเสาร์ช่วงประมาณ 10 โมงเนี่ยผมก็จะไปต่างจังหวัดแล้วผมเนี่ยก็ประกาศให้รู้ว่าผมจะไม่ได้อัพคลิปแล้วนะจ๊ะจุ๊บๆเสียใจด้วยนะจ๊ะโอเค shop นะผมแล้วก็เดี๋ยววันจันทร์กลับมาเนี่ยผมจะ พยายามถ่ายคลิปแล้วก็อัพให้ไวที่สุดนะผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ต่างๆเนี่ยนะครับโอเคฮะ ห้องเห็ดปีผมโอเคอย่าผวนนะจ๊ะจุ๊บๆ C-Max ครับผมนี่คือการทำ C-Max นะฮะ เนี่ย นำปืน2อันมาบวกกันนะผมจะได้เป็นปืน C-Max ครับผมนะฮะ เชาะ กล่องบริจาค และนี่คือโซน quest นะครับคุณผู้ชมฮะ warp quest 2คุณผู้ชมสามารถ warp ไป quest 2ได้ด้วยเหรอ หรือเปล่าวะผมเนี่ยก็อาจจะกระตุกบ้างขอไปคุณผู้ชมด้วยนะฮะ ก็ quest 2 quest 2เนี่ยคุณผู้ชมไปดูกันเอาเองแล้วกันนะครับว่า มีอะไรให้ทำบ้างนะฮะกัญชาไทย กัญชานอกมันจะเป็นยังไงวะเนี่ยเป็นแบบ5แฉกเหรอครับไม่รู้นะโอเคผมไม่ใช่คนแบบว่าเชี่ยวชาญเรื่องด้านนี้นะฮะ warp zone นะผม อันนี้คือคำสั่งการสร้างทีมเนี่ย อันนี้ก็คือปุ่ม warp ซึ่งเดี๋ยวผมค่อยมา warp ผมนะฮะ อันนี้คือ กล่องเล็ก 25,000ครับผมเนี่ยซื้อหีบมากสุด5หีบนะครับกล่องใหญ่ 50,000 จะซื้อกรุณาติดต่อแอดมินด้วยนะครับผม ชื่อบัคติดต่อแอดมินนะฮะอันนี้คือวิธีการขายของใน เกมผมนะเป็นตลาดโลกออนไลน์นะครับตามนี้ผมนะฮะสามารถตั้งราคาของได้ตามนี้ฮะ พิมพ์ market นะฮะ creative นะฮะตามด้วยราคา 5,000 บาท 1 ชิ้นนะฮะ ประมาณนี้เช่นบางคนตั้งราคาผิดตั้งราคาถูกไปครับผมให้รีบพิมพ์นี่เลยครับ market นะฮะ market listing เฟิบอย่างนี้แล้วก็กดชิปนะฮะ บวกกับคลิกซ้ายคลิกขวาก็ได้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วมันก็จะมาอยู่ในจดหมายของเราครับนี่ฮะ หรือว่าจะพิมพ์ว่า Market Mail ก็ได้นะฮะตามนี้เพราะว่าเขาจะมีคำสั่งเขียนบอกอยู่แล้วนะครับนี่วิธีการขายผมแล้วก็อันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นห้องแรกของหรือว่าห้อง trade room นั่นเองนะฮะ ประมาณนี้นะครับ trade room นะ อันนี้ประยุทธ์จันโอลานนะฮะโอ้เกือบเอ่ยชื่อไปแล้วคำสั่งของยศต่างๆผมสามารถไปดูได้นะฮะ ยศเทพทูเนี่ยนะครับก็50ทู7วันนะผม100ทูถาวรนะฮะผมแนะนำจากใจจริงเลยผมก็ แนะนำให้เติม100ทูไปเลยครับเนื่องจากมันเป็นอะไรที่ถาวรแล้วก็คุ้มค่ามากๆครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ GiftZ แห่งนี้นะฮะ ปืนนะครับ ปืน อะไรวะเนี่ยปีก แลกปืน GC ซึ่งอันนี้เนี่ยยังไม่เปิดให้บริการแน่ๆเลยครับผมเพราะว่า มันไม่มีอะไรเลยนะครับคุณผู้ชม เหนื่อยใจจริง หมาก็จะอาจจะดูง่วงๆนิดนึงครับผมแต่ว่าในใจจริงๆนี่ผมไม่ได้ง่วงเลยนะฮะแต่ว่าแค่พูดเสียงดังมากไม่ได้จริงๆนะครับผมโอเคผมนะในวันนี้ผมก็คงไม่ได้มายิงกับใครมากมายนะฮะคุณผู้ชมว่าผมก็เสียใจด้วยนะจ๊ะวันนี้ผมคงไม่ได้มา PVP กับใครนะฮะนอกจากมาเล่น มาฟาร์มของหรือว่าเล่นอะไรทำนองนี้ให้ดูว่าผมเนี่ยซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็ จะเป็นคลิปที่ไม่ได้ยาวเยอะแยะอะไรมากมายนะฮะ ฟาร์มกัญชาให้เดี๋ยวเราไปดูฟาร์มกัญชาก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะ ไปได้ปะวะ ไม่ได้ช่างแม่ง เรามาหาของกันใน map GTA เลยครับผมเนี่ยซึ่ง นี่มัน map WarZ หรือ map GTA กันแน่เนี่ยนะฮะเอ้ยมันเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว WarZ หรือว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว GTA กันแน่ครับผมเนี่ย เอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะฮะคุณผู้ชมโอเค ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า มันจะมีซอมบี้ให้เรายิงหรือเปล่านะครับ กระสุนไปด้านบนนะผมโอเคประมาณนี้ครับ อันนี้บัตรออนไลน์โอเค ซึ่งเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มของก่อนนะฮะแป๊บหนึ่ง เข้ามาในผับเกย์ผมนี่ฮะ นี่คือผับเกย์นะจ๊ะ18บวก only sex bar ทำไมเราเข้าไม่ได้ oh my god ประตูก็ปิดแล้วผมจะเข้ายังไงวะเนี่ย เฮ้ยมีซอมบี้อยู่เว้ยตัวหนึ่งเว้ยเอาปะล่ะเอาปะล่ะออกมานี่ดีครับผม ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่สามารถเข้าบ้านได้ผมเนื่องจากประตูปิดอยู่ฮะ เดี๋ยวเราก็จะหาบ้านที่แบบว่า ประตูมันเปิดอยู่เราจะได้เข้าไปได้ผมซึ่งในตอนนี้เนี่ย มันเข้าไม่ได้หมดเลยงะ เหนื่อยใจจังเลยเฮ้ย เรานึกว่าจะไม่มีซอมบี้ให้เรายิงซะแล้วครับผมเนี่ยซึ่ง เงินหาง่ายปะ shop เราไม่สามารถใช้คำสั่ง shop ได้นะครับคุณผู้ชม ทับกันละยิงไม่ได้เลยแหละนะฮะ Don't have this command ยิงหัวเนี่ยน่าจะ headshot ง่ายนะครับคุณผู้ชมฮะ ในป่ามา ยิงหัวมันนะผมเนี่ยอย่าไปยิงตัวนะเพราะว่ายิงตัวเนี่ยมันจะตายยากครับผมเนี่ยลองยิงหัวดูครับ ตายไหมเอ่ยตายไหมเอ่ย ไม่ตายด้วยโอ้ my god ตายไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อน ให้ตายจริงโอ้ยโดนทั้งหน้าทั้งหลังโอ้โหเขาข้างหน้าเขาข้างหลังนี่คุณบ้าไปแล้วซาร่า บ้าไปแล้ว ยิงมันนะผมเนี่ยใน part นี้ก็จะมายิงซอมบี้คร่าวๆประมาณนี้แหละนะฮะคุณผู้ชม ของไม่ต้องฟาร์มกันแล้ว รับของฟรีแล้วไปยิงซอมบี้ดีกว่าเนาะโอเค เล่นกันอยู่แค่นี้พอนะครับคุณผู้ชมฮะ นี่132แล้วตอนนี้แม่งเอ้ยเหนื่อยจริง ยิงมานะผมยิงซอมบี้ให้หมดนะผมเนี่ยซึ่งเงินเนี่ยก็สามารถนำไปซื้อของได้แล้วก็สามารถนำไปซ่อมของได้นะฮะแต่ว่า ไอโซนซื้อของเนี่ยผมยังหาไม่เจอนะฮะ ตายละกระสุนหมด เอาได้นะ ได้อยู่จ้าได้อยู่จ้าได้อยู่จ้า มันไม่มีบ้านไหนเปิดเลยคุณผู้ชมครับ บ้านหลังนี้ก็ไม่เปิดให้ตายจริง นี่ผมในสถานที่นี้ผมเนี่ยมันก็จะมีประตูบ้านเอ้ยมันไม่มีประตูบ้านนะผมเราสามารถเข้ามาฟาร์มของได้นะฮะ ซึ่งพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่มีของ drop ไอ้บ้าเอ้ยซาร่า อะไรจะแย่ปานนั้นนะฮะคุณผู้ชม มีกล่องไหมฮะไม่มีนะโอเค รู้เรื่องโอเคเราเข้ามาดูในธนาคารก็ได้นะครับผมเผื่อจะมีแบบว่า ของดีลงอยู่รอนอยู่อะไรทำนองนี้ มีดราก้อนบอลซีสามารถนำไปทำ quest ได้ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ทำ quest นะฮะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ MyC อย่างนี้นะฮะคุณผู้ชม ผมไม่ได้จะมาทำ quest ผมจะมายิงซอมบี้ นะฮะก็สำหรับแอดมินที่ดูอยู่ในตอนนี้ผมเนี่ยแอดมินครับผมจะลืมแก้ ให้มันเปิดประตูได้ด้วยนะครับเนื่องจากผมไม่สามารถเข้าไปฟาร์มของอะไรได้เลยครับผมเนี่ยเห็นปะ ประตูนี้ก็เปิดไม่ได้ ด้านบนก็คงเปิดไม่ได้เช่นกันนะฮะคุณผู้ชมครับ เป็นอะไรที่แย่จริงๆเลยเนี่ยแม่งเซ็งอะ ถ้าเกิดเปิดได้นี่เราฟาร์มของได้เยอะแล้วนะครับแอดมินก็อย่าลืมมาแก้ด้วยนะฮะผมก็จะฆ่าซอมบี้แล้วก็เดินเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะโอเค ซึ่งเดี๋ยวทำไมนักหนาทำไมนักหนา ทำไมนักหนาเมื่อกี้ที่เราเห็นเหมือนมีคนมาอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับก็มันเป็นบั๊กนะฮะคุณผู้ชม อย่าเข้าใจผิดว่ามีคนมาเล่นกับคุณนะฮะ แม่งเยอะไปแล้ว ผมว่าคุณจะเยอะกับผมเกินไปแล้วนะฮะก็คือมื้อนี้ครับผม อย่างนี้ฮะ จะได้ฟันแบบว่าง่ายดายให้ผมดีฮะ เป็นการปั๊มแบบง่ายๆนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งเราก็สามารถโดนตีได้อย่างนี้นะฮะ โดบยาแป๊บ เรียบร้อยเรียบร้อยจ้าเรียบร้อยจ้าเรียบร้อยจ้า baby baby จ้าตีตีตีเลยจ้าตีเลยจ้า ฟาดเข้าไปฟาดเข้าไป เอากระทะฟาดหน้ามันนะคุณผู้ชม มาเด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  มาเด มาเดผมโอเคตายห่าหมดแล้วครับโอเคนะฮะในตอนนี้ ก็ผมเป็นผู้พิชิตซอมบี้นั่นเองนะฮะคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวผมขอไปดูของในโรงงานนี้ก่อนนะฮะไม่แน่ใจว่ามันคือโรงงานหรืออะไรนะครับแต่ว่า อ๋อมันคือโรงงานจริงๆด้วยผมเนี่ย เดี๋ยวผมขอเดินไปดูตรงนู้นก่อนนะแป๊บนึงนะเผื่อจะมีของดีอะไรบ้างนะคุณผู้ชมครับ แล้วเราก็จะไปฟาร์มกันฮะ ซึ่งการเล่นใน part นี้เนี่ยก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึงครับผมเนื่องจากประตูไม่สามารถเปิดได้ก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะแล้วก็ขออภัยแอดมินด้วยครับผมที่ไม่ได้แจ้งก่อนจะเข้ามาถ่ายนะครับเนื่องจากเวลา มันกระชั้นชิดมากครับผมก็เลยต้องถ่ายก่อนนะคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะได้ลงพรุ่งนี้ ไม่ใช่คุณผู้ชมดิต้องบอกแอดมินนะฮะ ซึ่งตรงนี้แล้วก็ไม่สามารถเปิดได้เช่นกันนะผมเนื่องจากมันมีปุ่มฮะ ปุ่มแล้วก็ไม่สามารถกดได้นะครับคุณผู้ชม โอเคเราจะวิ่งกันต่อไปอ่ะเฮ้อ โอเคผมเนี่ยในร้าน KFC เนี่ยเปิดประตูบ้างมันไม่เปิดอีกแล้วอ่ะคุณผู้ชม เอาไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินฟาร์มของไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมถึงจะ ไอถึงบ้านจะเปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะคุณผู้ชมครับ เอาเป็นว่าเราเดินได้เราเดินไปนู่นไปนี่ได้แค่นั้นพอนะฮะแบบว่า ไม่ใช่บั๊กแบบเดินไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เติมเงินไม่ได้ทำนู่นทำนี่ไม่ได้ผมนะฮะอันนั้นนะผมเดือดร้อนแน่ๆครับผมโอเค แต่ว่านี้นี่ยังพอใช้ได้อยู่นะผมเนื่องจาก มันก็บั๊กแค่ตรงประตูนะฮะแต่ว่า ข้างนอกเนี่ยบางทีมันจะมีกล่องอยู่ครับผมเช่นตรงแถวนี้นะฮะ แถวนี้แหละนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยมีปืน M4 ครับผมนะฮะแล้วก็ เนื้อแซลมอนเนื้อปลาแซลมอนนะฮะคุณผู้ชม ยิงหัวยิงหัว ยิงหัวจ้ายิงหัวจ้าบีบี ยิงหัวจ้า เรียบร้อยตายไปแล้วครับผมเนี่ยฮะ โอเค สำหรับคนที่อยากจะเห็นรถผมมารถมอเตอร์ไซค์ผมเนี่ยใครอยากเห็นบ้างผมเนี่ยถ้าเกิดใครอยากเห็นก็คอมเมนต์บอกด้วยนะผมจะได้ เอามารีวิวให้ดูกันนะสำหรับคนที่อยากจะรู้นะแล้วก็อยากจะดูเนี่ยคุณผู้ชม ก็สามารถเข้ามาดูเข้ามาดูมานี่ได้เข้ามากดไลค์ได้ผมแต่อย่ามาขี่นะไม่ให้ขี่หวงนะฮะคุณผู้ชม ตีแม่งตีแม่งตีจ้าเบบีจ๋าตีจ้าโอ้โหซอมบี้เยอะ ซอมบี้นี่จะเยอะไปไหนนี่ โดบยาแป๊บ part นี้ก็ถ้าเกิดไม่ล่าเริงขอไปคุณผู้ชมด้วยนะเนื่องจากผมง่วงมากๆแล้วตอนนี้ตอนแรกก็ไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่หรอกแต่ว่าช่วงหลังๆนี้ผมเริ่มจะง่วงแล้วนะฮะ ซึ่ง part นี้ก็มาแบบไร้สาระผมไม่มีอะไรมากผมนะนอกจากการตีซอมบี้ไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มของถามว่าทำไมไม่ฟาร์มของ ผมลองฟาร์มดูแล้วนะฮะแต่ว่าบางกล่องเนี่ย มันก็เปิดแล้วไม่มีอะไรเนื่องจากแอดมินยังไม่ได้เซตนะผมแล้วก็บ้านหลายๆหลังเนี่ยนะฮะที่มันปิดประตูอยู่แล้วก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับคุณผู้ชมฮะ ก็เลยปล่อยแม่มนะครับกินนี้แป๊บนึงเนาะ อะไรเหาะแล้วเว้ย ฟาดแม่งฟาดแม่งฟาดฟาดฟาดเรียบฟาดเรียบฟาดเรียบ มาเด้มาเด้งงเด้งงเด้ ฟาดมันจนจะตายหมดแล้วผมเนี่ยปืนไม่ต้องใช้แล้วปงปืนเนี่ย ไอ้ซอมบี้ถือลูกซองว่ะเอาเรื่อง เอาเรื่องเลยเนี่ยจะตายอีกแล้วนะฮะ ซอมบี้มันเกิดเรื่อยๆเนี่ยโหตอนแรกอุตส่าห์แซวว่า นี่มันเซิร์ฟ GTA หรือว่าเซิร์ฟ MyC ซึ่งตอนนี้เนี่ย MyC นะฮะ MyC 100% ด้วยนะครับเนื่องจากซอมบี้มันเกิดเยอะมากๆนะคุณผู้ชมโอ้ โหดเกินผมไปก่อนแล้วฮะ ผมใช้นี่สู้นี่ สู้ยังไงก็สู้ไม่ไหวอีกทีเดียวปะ ไปหรือว่ามันไม่มีวันพังวะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้ครับผมเนี่ยเนื่องจากมันไม่มีวันพังแล้วเห็นว่าหลอดมันไม่ลดเลยคุณผู้ชมฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแลกแล้วเพราะว่าผมมียาอยู่ตั้ง9กระบอกนะคุณผู้ชม ตีแม่งแลกกันแลกกันดิมา แลกกันมา แลกกันมา โดมยาแป๊บมา ซึ่งเราก็จะไม่ตายผมเนื่องจากถ้าเกิดตายแล้วเนี่ยมันจะไม่คุ้มกับเรานะฮะ มีของ drop ด้วย เยี่ยมเยี่ยมไปเลยพวก ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะ damage แรงมาวะ รู้สึกว่านี้ damage ไม่แรงแล้วนะครับหรือว่าแรงอยู่วะ อ๋อมันก็ยังพอใช้ได้อยู่นะคุณผู้ชมครับนะฮะ ตีไหมตีจ้าตีจ้า ตายสักทีเดี๋ยวเฮ้ย โอเคตายสักทีเนี่ย ตายสักทีตายสักทีตายสักทีจ้า baby จ้า โอเค ทุบแม่งจะเช้าแล้วผมเนี่ยผมนั่งตีซอมบี้จนจะเช้าแล้วเนี่ย มาถึงในชีวิตจริงนะในเกมก็จะเช้าแล้วเนี่ยครับคุณผู้ชม อ๋อเดี๋ยวขอเปิดของแป๊บนึงฮะ ได้อะไรบ้าง Protection อันนี้ได้อะไรครับ ได้ อันนี้ยาหายตัวซึ่ง มันไม่มีความจำเป็นอะไรเลยครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ เอ๊ะเป็นชุดไว้คุณผู้ชม เป็นชุดเป็นหมวกครับผมซึ่งชุดที่เรามีเนี่ยมันโหดอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ต้องไปใช้อะไรมากมายครับผมเนี่ย ในซอมนี่ดีอย่างหนึ่งครับผมนะแต่เวลาเราตีซอมบี้เนี่ยมันก็จะ drop ของให้เราสุ่มด้วยนะครับ สุดยอดผมชอบตรงนี้นี่แหละนะฮะ ได้อะไร4บล็อก อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะ โอ้ my god โอ้ my god ซอมบี้นี่ไฟลุกทั้งตัวแล้วนะคุณผู้ชมอุ๊ย อันนี้นะสามารถเอาไปขายได้ปะวะผมไม่แน่ใจให้ผมนะแต่ว่ากล่องเนี่ยนะฮะสามารถเปิดได้ ของขวัญมันปีใหม่ มีอะไรบ้างวะเนี่ย มีถุงเท้าด้วย ทิ้งไปนะครับโอเคแล้วกล่องนี้ Mysterious ชึบ ออกซิเจน3 diamond ฮะ และเนี่ยครับ trick ได้อะไรไม่รู้ ได้โกตี้พายมาโอ้ my god เพื่ออะไรวะเนี่ย เอาไว้กินเนี่ยผมถามได้ ทุบแม่ง ซึ่งซอมบี้เวลามันโดนตากแดดไว้อย่างเงี้ยมันจะใกล้ตายใช่ไหมครับคุณผู้ชมฮะ ผมแนะนำให้คุณผู้ชมวิ่งไปตีมันเลยนะครับเนื่องจากคุณผู้ชมจะไม่ต้องฆ่ามันอะไรมากมายแล้วก็ คุณผู้ชมจะได้เงินด้วยผมได้คิวด้วยได้อะไรอย่างงี้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมอย่าให้มันตีผมเนื่องจากคุณผู้ชมจะติดไฟนะฮะ ไม่อะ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  ไม่อะไม่อะโอเคผมนะก็ประมาณนี้สำหรับเซิร์ฟเวอร์ GiftZ ผม part นี้ก็คงไม่ได้ยิงหรือว่าไม่ได้ไป PVP กับใครมากมายนะครับคุณผู้ชมฮะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ GiftZ อย่างนี้ผมนะโอเคผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมไม่มีอะไรแล้วครับผมไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีสวัสดีเจ้าโจ้ครับผมขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับสวัสดีครับผมเนี่ย คลิปนี้สั้นไปหน่อยนึงก็ไม่เป็นไรนะบ๊ายบาย